ครับก็สวัสดีนะครับนะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเก็บกำไรต่อวันนะครับ ก็ในคลิปที่แล้วนะครับผมได้พูดถึงเรื่องของการวางแผนการเทรดโดยการเก็บกำไรเป็นไตรมาสนะครับก็ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเก็บวันละสิบนะครับไตรมาสที่สองเก็บยี่สิบไตรมาสที่สามนะครับเก็บสามสิบและไตรมาสที่สี่เก็บสี่สิบนะครับ อันนี้ถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับนะผมลงคลิปไว้ ล่าสุดนะครับนะแล้วก็น่าจะเป็นคลิปนี้แหละ <laughs> มาแทนมาต่อเนื่องเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ถามมาเกี่ยวกับ คอร์สออนไลน์นะครับผมเปิดคอร์สสอนออนไลน์นะครับเกี่ยวกับเทคนิคการเทรดนะครับการปรับ mindset ในการเทรดแล้วก็การวางแผนการเดินเงินต่างๆนะครับ ถ้าจะสมัครเรียนนะครับผมเปิดสอนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับสมัครได้ที่เพจนี้นะครับผมเปลี่ยนชื่อเพจใหม่แล้วนะครับจากเดิมเป็นสอนเทรดอันนี้เป็นเดียว Investor แล้วนะครับเผื่อใครหาไม่เจอนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องง่ายๆในการเทรดก่อนนะครับ จริงๆมันฟังแล้วเหมือนง่ายนะครับแต่ตอนไปทำเนี่ยมันยากเพราะมันมีอารมณ์นะครับมันมีความโลภมีความอยากมีความเครียดสะสมมาด้วยตอนที่เราเทรดมันก็เลยไม่ง่ายอย่างที่คิดนั่นเองนะครับทฤษฎีมักจะดูดีกว่าปฏิบัติเสมอนะครับ ทีนี้ ทำยังไงล่ะให้ทฤษฎีกับปฏิบัติมันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับอย่างผมเองเนี่ยนะครับ ได้สอนวิธีการไปแล้วว่าแต่ละไตรมาสเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงให้แต่ละช่วงแต่ละช่วงของการเทรดของเราเนี่ย มันปลอดภัยขึ้นนะครับเช่นวันที่หนึ่ง คนอาจจะกดดันในวันที่สองเนี่ยคุณก็กดดันได้ลงแต่ว่าได้กำไรเหมือนกันนะครับนะฉะนั้น เรามาดูวิธีการนะครับก็คือคลิปที่แล้วเนาะผมพูดว่า ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับคุณควรจะเอากำไรบวกบวกทุนที่คุณลงไปไว้เนี่ย เนี่ยให้ได้ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับตอนนี้ผมได้เก้าสิบอยู่เลยแสดงว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยผมยังขาดอีกหนึ่งร้อยดอลลาร์ นะครับแต่สมมติว่าวันเนี้ยนะครับคือวันที่ แปดสิบนะครับของการลงทุนนะครับผมต้องมีเงินในพอร์ตประมาณเก้าร้อยเหรียญนะครับวันที่แปดสิบในไตรมาสที่หนึ่งนะ ต้องมีเงินในพอร์ตประมาณเก้าร้อยเหรียญนะครับซึ่งเก้าร้อยเหรียญเนี่ยนะครับผมก็ยังต้องเก็บสิบดอลลาร์เหมือนเดิมเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปเก็บวันละยี่สิบได้จนกว่าพอร์ตผมเนี่ยจะครบ หนึ่งพัน แล้วเอา หนึ่งพัน เนี่ยไปตั้งไตรมาสสองเพราะไตรมาสสองก็เก็บวันละยี่สิบไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้น ตอนที่เรามี เก้าสิบ เนี่ยไปเก็บ สิบ ดอลลาร์เนี่ยนะครับบางคนก็บอกออก สิบ ไปเลยนะครับก็ ถ้าคุณออก สิบ ไปเรื่อยๆแบบสม่ำเสมอใช่ไหมครับคุณจะมีโอกาสพลาดได้ เก้าสิบ ครั้งแต่ถ้าคุณมาติงเกียวเนี่ยอาจจะไม่ถึง เก้าสิบ หรอกอาจจะเต็มที่ก็ประมาณ สิบยี่สิบ นะครับโดยประมาณ นะ ทีนี้นะครับผมเลยบอกว่ามันเสี่ยงไปใช่ไหมงั้นเราจะเก็บ สิบ ดอลลาร์เนี่ยเราไม่ต้องไปแบบโป้งเดียวเสร็จก็ได้ เพราะว่าเราต้องใช้ความคิดนี้ครับว่า อย่าให้เวลานะครับเป็นตัวกำหนดกำไร นะครับ นะแต่การที่ทำกำไรเนี่ยนะครับให้มันเป็นการกำหนดเวลาเพราะเราไม่สามารถบอกได้ว่าการทำกำไรเนี่ยจะใช้เวลานานเท่าไหร่ นะครับอย่าเอาบอกว่า เอ๊หนึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องมีกำไรประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับคือการเทรดไม่จำเป็นต้องรีบนะครับนะ ฉะนั้นการเทรดมันเป็นงานสบายอยู่แล้วแค่นั่งนั่งเฉยๆแล้วก็กดออเดอร์ออกไป นั้นคุณควรจะให้เวลาได้เต็มที่นะครับเพื่อหาจังหวะที่ดีที่สุดนะครับหาจังหวะที่เราเข้าใจมันเยอะที่สุดนะครับนะเราจะไปกดแบบมั่วซั่วเนี่ยอันตรายนะครับ ทีนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ จะตัดความมีประสบการณ์ตัดเทคนิคของตัวเองออกไปก่อน นะตัดเรื่องของเทคนิคอัปเกรดไอเดียออกไปนะครับตัดเรื่องของประสบการณ์เทรดที่มี สี่ถึงห้า ปีเนี่ยออกไปหมดเลย นะครับผมจะมาเรียนรู้การเดินเงินแบบใช้แผนแล้วกัน ว่าไอการมีเก้าร้อยเนี่ยเราจะเก็บประมาณสิบดอลลาร์เนี่ยนะครับเราจะออกออเดอร์ยังไงนะครับ นะ <coughs> อ่ะทีนี้ผมจะบอกก่อนว่าต่อไปเนี่ยผมจะกดขึ้นแล้วกันนะครับจะกดขึ้นนะจะจะไม่จะไม่แบบมานั่งวิเคราะห์กราฟให้ดูนะครับจะตัดเรื่องเทคนิคออกไปก่อนนะ ให้ดูว่าการวางแผนการเงินที่ดีนะครับนะการ บริหารเงินที่ดีนะครับมันก็ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าคุณมีเทคนิคที่ดีอีกเนี่ย สามอย่างนี้รวมกันเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยเรื่องของความปลอดภัยในการเทรดพอสมควรนะครับนะทีนี้ เรามาดูว่า หลักการที่เราจัดการกับความเสี่ยงโดยการใช้เงินทุนเก้าร้อยเนี่ยมาแลกกับเงินสิบดอลลาร์เนี่ยนะครับโดยการที่เทรดแค่ไม้ละห้าเอง นะครับ แสดงว่าอาจจะต้องใช้ สองถึงสาม ออเดอร์ถึงจะปิด job ที่กำไรสิบดอลลาร์ได้เพราะว่าการเทรด binary เนี่ยมันให้เราแค่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ช่วงมันด้วยนะครับ บางช่วงก็มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะฉะนั้น เราเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ดูว่า เมื่อเราเทรดออกไปเนี่ยนะครับเราใช้ ต้นทุนที่ต่ำลงเรื่อยๆอย่างเช่นจากห้ามาเป็นหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ความกดดันก็จะลดน้อยลงนะครับแต่อาจจะใช้เวลานานขึ้นสำหรับผมถือว่าคุ้มค่ามากหนึ่งนาทีสามสิบบาทนะครับนะถ้าเราจะใช้ mindset นี้ก็ได้นะครับอ่าอย่างเช่นที่ผมกดลงใช้หนึ่งดอลลาร์เนี่ยเห็นไหม ไม้แรกอาจจะออกห้าไม้ที่สองอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ซอยๆมาก็ได้หรืออาจจะออกไม้ที่ห้าต่อไปก็ได้ ทำไงก็ได้ครับให้เรารู้สึกว่าการออกออเดอร์เนี้ย มันสามารถที่จะมีการแก้ตัวได้ หลายๆครั้งนะครับอย่างเช่นผิดครั้งที่หนึ่งอ่ะโอเคคุณยังมีเงินทุนเหลือไว้แก้ตัวครั้งที่สอง ยังมีเงินทุนเหลือไว้ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าหรือยิ่งจะเป็น สามสิบ สี่สิบ ครั้งเนี่ย แล้วถ้าคุณถูกครั้งใดครั้งหนึ่งออกมาเนี่ยแล้วมันสามารถที่จะ ได้เปรียบหรือได้ทุนคืนมาเนี่ยนะครับอันเนี้ยถือว่า perfect ที่สุดละนั่นแหละคือแผนที่เราต้องไปวางกันเอาไว้นะครับเพราะอย่างที่บอกต่อให้คุณ มีเทคนิคเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ตอบว่าไอการที่คุณเทรดออกไปหนึ่งออเดอร์เนี่ยมันชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี แต่ทำยังไงล่ะให้รู้สึกว่าการเทรดเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะมีเทคนิคหรือไม่มีเนี่ยทำยังไงก็ได้ นะครับให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงต่ำที่สุดความเสี่ยงต่ำที่สุดคือการออกออเดอร์ที่ต่ำที่สุดนั่นเองนะครับ ทีนี้แล้วมันจะได้กำไรเยอะไหมครับกำไรจะเยอะหรือจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราไปเทรดละ ถ้าคุณเทรดไม่ต่ำๆเนี่ยคุณอาจต้องใช้เวลานานในการสร้างกำไรเยอะๆแต่คุณบอกว่าใช้เวลาน้อยๆคุณออกออเดอร์ใหญ่โอเค นะครับฉะนั้น ถ้าคุณใช้เลือกที่ใช้เวลาน้อยเมื่อไหร่แล้วออเดอร์ใหญ่ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับความเสี่ยงคุณจะขึ้นมาพึบทันทีเลย นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะรอดในการเทรดในแต่ละวันแต่ละช่วงเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะ อ่ะทีนี้ผมให้ดูนะอ่ะต่อไปสมมติผมออกห้าเนี่ยนะครับ ให้ดูความรู้สึกว่า เรามีหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมครับหนึ่งกับห้าเนี่ยคนละอารมณ์เลยนะหนึ่งเนี่ยรู้สึกเสียก็ได้นะสบายๆแต่ห้าเนี่ยรู้สึกว่าต้องได้ต้องได้นะเห็นไหม ถ้าใครรู้สึกอย่างนั้นก็ลองไปตอบตัวเองนะว่าเราเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ นะ ทีนี้นะครับในเรื่องของการเทรดเนี่ยนะครับให้เราคิดไว้เสมอว่าอาจจะมีแพ้ได้แน่ๆนะครับ อาจจะมีชนะได้แน่ๆฉะนั้นอย่าไปยึดติดว่าการออกไปเนี่ยมันต้องชนะเท่านั้นมันต้องได้กำไรเท่านั้น การการทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นการบีฟตัวเองเกินไปให้ตัวเองกดดันเกินไป เอาแบบชิลๆนะครับเรื่อยๆนะจะดีที่สุดนะครับแล้วไม่จำเป็นต้อง โมโหร้ายโอ๊ยผิดไปห้าโอ๊ยไม่เป็นไรออกสิบเลยขี้เกียจเทรดละออกสิบไปเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ยิ่งไม่ได้ไปใหญ่เลยนะครับฉะนั้น การลงทุนที่ดีคือการทำแบบสม่ำเสมอนะครับ ผมใช้คำนี้เลยเพราะผมต้องการคำความว่าสม่ำเสมอ อย่าให้มัน มันดูเกินอ่าด้วยการสร้างความโลภเกินไปนะครับ อ่าแล้วก็อย่าให้ความเครียดมาครอบงำจนคุณคุมตัวเองไม่ได้นะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับ นะอ่ะอันนี้ผมพยายามซอยไม้ไปเรื่อยๆนะครับเทรดให้ดูเรื่อยๆอันนี้ผมตัดเรื่องเทคนิคออกไปนะไม่มีเทคนิคไม่มีความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์กราฟนะนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องนิ่งที่สุดคือตัวของเราเองนะครับ แล้วก็การวางแผนที่ดีของเรานะครับนะ เราดูว่าเรามีตั้ง เก้าร้อย เนี่ยนะครับ เราก็เทรดตามเกมไปนะครับ เราวางแผนเอาไว้แล้วว่าต้องออกเท่านั้นเท่านี้นะครับ จะ ได้หรือเสียเนี่ยเราก็ต้องดูในอนาคตแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมาแบบ เอ๊ะตอนนี้มันเสียละ เริ่มโมโหละ มีตั้งเก้าร้อยออกไปเลย สิบห้า ยี่สิบ ปิดจ็อบ ถ้ามีความคิดนี้ขึ้นมาทันที เราจะไม่รอดทันทีเลยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ยกตัวอย่างนะครับ ผมได้กำไรไปห้าดอลลาร์ใช่ไหมตอนแรก นะครับ แล้วมันก็เสียกลับมาเป็นเท่าทุนเป็นเก้าร้อยเหมือนเดิม ตอนนี้ผมขาดทุนไปเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า แล้ว แสดงว่า แทนที่ผมจะขาดทุนกำไรไปห้าดอลลาร์เนี่ย ผมจะ เปลี่ยนเป็นสิบเลยแบบนี้ ผมกลับไม่ทำ ผมจะเปลี่ยนสิบจนกว่าผมจะขาดทุน ฉะนั้นผมจะเทรดไปปกติไปเรื่อย จนกว่ากำไรจะหมด พอกำไรหมดปุ๊บผมก็แค่เริ่มต้นใหม่ จะไม่ถือว่าไอ้ที่เสียกำไรไปเนี่ย ต้องนำมาเป็นการคูณมาติงเกียวใส่ในพอร์ตไปด้วยไม่เอา นะครับ อย่างนั้นเนี่ยอันตราย นะครับ เห็นได้ว่าตอนนี้ผมมีกำไรห้าดอลลาร์เนี่ยเมื่อกี้ ผมก็จะเอาแค่ห้าดอลลาร์ที่เป็นกำไรเนี่ยไปเทรด นะครับ แล้วมันเสียเนี่ย ผมก็แค่เริ่มต้นคิดว่าเริ่มต้นการเทรดใหม่ กำไรมันหายไปเฉยๆแค่เริ่มต้นเริ่มต้นทำใหม่ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย หรือหลายๆคนทำเนี่ย ผมเชื่อว่าเมื่อคุณเสียห้าดอลลาร์ตอนแรกที่เป็นกำไรเนี่ย ไม้ต่อไปคุณออกสิบแน่นอนเลย นะครับ แล้วจากที่คุณจะเหลืออ่า ไอ้เก้าสิบห้ามันผมไอ้เก้าร้อยถ้วนมันผมเนี่ย คุณจะเหลือแค่แปดร้อยเก้าสิบห้าทันทีเลย ถ้าคุณออก แล้วไม้เนี่ยคุณจะออกประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ดอลลาร์ด้วยซ้ำ เนี่ยฉะนั้นเมื่อคุณได้กำไรไปแล้ว แล้วกำไรคุณหายไป คุณมีทุนเท่าเดิม ให้คุณคิดซะว่าก็แค่เริ่มต้นการเทรดใหม่ แค่นั้นเอง อย่าไปยึดติดกับกำไรที่เคยได้มา ไม่งั้นตายเลยนะครับ ถ้าทบเงินมาเนี่ย อยู่ๆไม้ต่อไปออกเป็นร้อยขึ้นมา เงินที่ไม่ควรจะเสียร้อยเนี่ย หายไปฟรีๆนะครับ ในการที่จะจมทุนเข้าไป อย่า อย่าใช้ mindset อย่างนั้นเด็ดขาดนะครับ อ่ะ อย่างผมมีกำไรแล้วเนี่ย ผมก็จะเลือกเอาแค่กำไรมา มา มาลงทุนต่อ จะไม่เอา จะไม่เอากำ ไม่เอากำไรมาบวกกับทุนแล้วเอาอินไปหรือว่า มาติงเกียวไปนะครับ อันตรายนะครับ นะ ทีนี้เราก็ต้องมาคำนวณว่า อ๋อ เราออกอันนี้ไปเนี่ยนะครับ ความเสี่ยงของมันก็คือ ถ้าเสียมันเสียกำไร ถ้าชนะมันก็อาจจะเกือบปิดจ็อบได้แล้ว เนี่ยครับ พยายามรู้สึกว่าเทรดยังไงแล้วมันชิลที่สุดนะครับ นะ อ่ะ ทีนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมรอดูจังหวะนะครับ ว่า เอ้ย ผมจะกดขึ้นหรือกดลงดีนะครับ อ่ะ ดูตามนี้นะ วิธีสองนะครับ อ่ะ วิธีสองให้กดลง อ่ะ กดไม่ได้อีก อ่ะไม่เป็นไรนะครับ กดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ คือก็ให้มันเป็นตามสภาพนะครับ คือเราทำไงก็ได้นะครับ ให้เราอยู่บนพื้นฐานของคำว่าปลอดภัยนะครับ อย่าไปอยู่บนคำว่าความเสี่ยงนะครับ มาอยู่โซนปลอดภัยดีกว่านะครับ รู้ว่าตัวเองเสี่ยงเนี่ยก็อย่าพยายามไปสู้กับมันเลยนะครับนะเพราะคำว่าเสี่ยงมันมันบอกเราไม่ได้อยู่แล้วว่าอะไรมันได้อะไรมันเสียนะครับ มันอยู่ตรงกลางนะมีสองฝั่งเสมอเลย แต่ถ้าปลอดภัยเนี่ยนะครับอ๋ออย่างน้อยโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียแล้วกันนะครับนะ <coughs> อ่ะทีนี้นะครับเราก็ต่อไปผมจะกดลงแล้วกันนะครับนะกดลงแล้วกันนะวิธีสองผมกดลงนะนะครับอันนี้บอกล่วงหน้าจะได้จะได้ไม่รู้ว่าผมเนี่ยมานั่งวิเคราะห์หรืออะไรนะครับเทรดไม่ได้เหรอคู่เงินนี้แป๊บนะฮะเดี๋ยวลองก่อนว่ามันเป็นอะไรอัปเดตหรือเปล่าอืมอ่ะเอาเป็นตลาดพวกนี้แล้วกันน่าจะกดได้นะครับอืมน่าจะน่าจะหมด โอ ที ซี หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหมดเวลา โอ ที ซี พอดีหรือเปล่าอันนี้มันเป็นตลาดปกตินะครับซึ่งช่วงนี้ก็จะมีการเคลื่อนตัวอย่างนี้แหละนะครับอันนี้ผมก็จะกดให้ดูไปเลยนะครับเนี่ยตลาดเนี้ยถ้าเอาเอาความจริงนะไม่เทรดแล้วนะครับผ่านได้ก็ผ่านนะแต่ถ้าคุณจะเลือกที่จะวัดเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องทำคือไม่ใช่การออกแบบห้าดอลลาร์ละคุณต้องออกเท่านี้เลยหนึ่ง <laughs> นะครับต้องออกต่ำที่สุดนะครับเพราะตลาดเนี้ยมันจะเกิดวิสุดท้ายได้เสมอเลยนะครับแล้วก็ไม่ควรจะไปวัดใจกับมันด้วยนะครับถ้าทิ้งได้ก็ทิ้งนะไม่ต้องไปแข่งขันกับเขาแล้วอันตรายนะครับตลาดนี้อันตรายมากนะครับราคาวิ่งแบบถี่เกินไปนะผันผวนเกินไปนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้เนี่ยวิเคราะห์ไม่ได้แน่นอนครับ <laughs> รู้อย่างเดียวว่าวิสุดท้ายมันจะอยู่ตำแหน่งไหนต่ำหรือสูงนั่นเองนะครับตอบไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะทำอะไรไม่ได้เลยเจอกราฟแบบนี้นะครับ <laughs> นะฮะอ่ะโอเคเห็นไหมฮะเวลาเสียกำไรปุ๊บก็แค่เริ่มต้นใหม่นะครับแค่เริ่มต้นใหม่นั่นเองไม่มีอะไรนะครับผมพยายามจะให้เห็นภาพเรื่อยๆนะนะครับพยายามให้เห็นภาพเรื่อยๆนะครับอ่ะอันนี้จะเซลไปก่อนนะครับกดลงไปก่อนนะครับเราก็มาดูว่าเวลาเสียเนี่ยนะครับเราต้องมีการเบรกจุดไหนกำไรจุดไหนนะครับเราต้องตั้งเอาไว้นะครับยิ่งเรามีกำไรสูงเนี่ยนะครับเราไม่ควรที่จะเลือกที่จะทุ่มกำไรที่มีทั้งหมดเนี่ยไปวัดกับเงินแค่สิบดอลนะครับเต็มที่เนี่ยผมอย่างผมเนี่ยเต็มที่ผมให้เหลือประมาณแปดร้อยห้าสิบแล้วกันพอเลยเบรกเลยอย่างเงี้ยครับนี่จะจะ work กว่านะครับ คือกราฟช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วงท้ายปีอยู่แล้วนะครับ การสวิงของตลาดเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะอาจจะเทรดได้แต่ว่าใช้ความรู้แทบจะไม่ได้เลยนะครับ ไอ้หลักการวิเคราะห์กราฟเนี่ยแทบจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพี้ยนไปหมดนะครับนะ อืมแล้วอันไหนวิธีสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้ผิดนะครับ ผมก็จะทำตามเดิมเลยนะครับ ใช้หลักการเหมือนเดิมเลยนะ อืม งั้นเราลองกดขึ้นดูบ้างนะครับอ่ะเห็นว่ามันชอบเบี่ยงขึ้นตอนที่ท้ายตลอดเลยอ่ะกดขึ้นดูอย่างเงี้ยนะครับ นะ แต่เอาจริงๆเอาเป็นแบบ โอ ที ซี มาแยะนะครับ จะค่อนข้าง work กว่านะค่อนข้างได้เปรียบกว่านะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเมื่อกี้เทรดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าได้ไหมไม่ได้นะต้องเป็นตลาดปกติ <coughs> อ่ะอันนี้ไม่ต้องดูเลยครับ ดูวิธีท้ายอย่างเดียวนะครับ คือต่อให้มันลงลึกขนาดนี้นะครับวิธีท้ายคุณก็สามารถที่ปึ้งขึ้นไปชนะได้เหมือนกัน นะครับ คือตลาดนี้ไม่ต้องไปลุ้นว่าเอ้ยมันต้องต้องค้างอย่างวันนี้นานๆไม่มีฮะ คุณลุ้นวิธีท้ายอย่างเดียวนะครับเนี่ยวิธีหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยว่ามันจะไปทางไหนนะครับ <coughs> อืม นี่ฮะ <laughs> เป็นใครก็น่าจะโมโหพอสมควรนะนะ กดตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันไปอะไรนะ ขึ้นไปด้านบนใช่ไหมฮะ อ่า พอกดกดขึ้นบ้าง อ่า มัน กลับลงเฉยเลยอย่างเงี้ยนะครับนะหลายคนอาจจะโมโหแล้ว <laughs> นะนิ่งๆไปนะครับทำตามทำตามการการเดินเงินที่ตั้งเอาไว้นะครับทำตามแผนที่วางเอาไว้ ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับ ตลาดมันเกิดอะไรก็ได้ เราต้องเข้าใจคำนี้ก่อนว่ามันเกิดอะไรก็ได้นะครับ และทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับให้ได้ด้วยนะครับนะอย่าไปคิดว่าลงทุนนั้นต้องกำไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่เอานะครับ อย่างนี้จะไม่ค่อยส่งผลดีแต่ตอนเทรดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ๆวิธีห้ามันพุ่งขึ้นไปสูงกว่านี้ก็ยังได้เลย ฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องไปลุ้นเลยครับว่า ตรงนี้มันจะชนะหรือมันจะแพ้นะครับ วิสุดท้ายมันอาจจะพุบขึ้นไปเหนือนี้ก็ได้นะครับนะตลาดนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับทำได้อย่างเดียวคือพักนะครับพักนะ <coughs> แล้วเราก็รอจังหวะที่ตลาดมันดีขึ้นเนี่ย ก็ค่อยมาเทรดทดแทนเอา อย่างเช่น เราไม่ได้เทรดมาสามวัน เราต้องคำนวณว่าอ๋อวันนี้ต้องนั่งทำงานนานขึ้นนะ ต้องเทรดใช้เวลานานขึ้น แล้วตลาดมันดูง่ายขึ้นเนี่ยก็ทำงานทดแทนเอาละกันทำไหนมันยากเกินไปก็ไม่ควรจะไปสู้กับเขานะครับ นะขาดอีกแค่ สามเหรียญนะครับ อ่าสามสองสองจุดกว่าสองจุดสอง งั้นเราเอาแบบสม่ำเสมอดีกว่า <coughs> อ่า สองจุด ประมาณ สองจุดหนึ่งแปด ใช่ไหม สองเหรียญ อ่ะ ประมาณนี้ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ อืม <laughs> อย่างนี้รับ รับต้านไม่มีอยู่จริงนะตลาดนี้นะ เชื่อว่าหลายคนเข้าไปเทรดเนี่ย เสียเงินให้กับตลาดฟรีๆเลยฮะ หัวร้อนด้วยนะ นะ เตือนเตือนไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็พยายามอย่า อย่าเข้าไปเทรดนะครับ ปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะครับ อ่ะ ดูดิว่าเขาไปทางไหนนะครับ ไม่ต้องลุ้นช่วงนี้นะฮะ อย่างที่บอกนะฮะ ไม่ต้องมาลุ้นเลยช่วงนี้ มัน มันจะต้องต่ำกว่าจุดนี้ มันจะต้องขึ้น ไม่ ไม่ต้องเอาหลักการมาใช้ครับ ใช้ไม่ได้ครับ ตลาดนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ย อยู่ๆคุณกดลงมาลึกขนาดนี้ มันยังพุ่งไปได้เลย ไอ้การขึ้นเงี้ย ตอนท้ายมันก็ลงฟุบได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นคุณจะแบบว่า เอ้ย กดลงหรือกดขึ้นเนี่ย เจ๋งสุดแล้ว ตอบไม่ได้แน่นอนนะครับ นะ วัดกันที่วิสุดท้ายอะนะครับ ว่าวิสุดท้ายเข้าไปทิศทางไหนนะครับ ถ้าไปทิศทางที่มัน อ่า จบที่เราคำนวณไว้ก็โอเคนะครับ แต่ถ้ามันเป็นคนละทางเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่า <laughs> อย่าหัวร้อนเด็ดขาดนะครับ นะ อ่ะ โอเค อันนี้ผมก็น่าจะมาแชร์เรื่องของ mindset การเก็บกำไรต่อวัน แล้วก็การปรับ mindset เมื่อเจอตลาดในแต่ละช่วงให้ดูนะครับ นะ แล้วก็ ฝากไว้นิดนึงนะครับ การเทรดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับ มันไม่ได้ง่ายแบบ เทรดยังไงก็ได้นะครับ เทคนิคดีๆสักอันนึงก็ได้ สุดท้ายแล้วคำตอบว่าคุณจะได้หรือไม่ได้อยู่ที่เราหมดเลย นะครับ อย่างผมสอนเนี่ยผมก็ไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนแบบเก่งต้องชนะตลาดเท่านั้น ไม่ได้ ไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับ ผมก็จะอธิบายเรื่องของมุมมองผมว่าตอนผมเริ่มต้นเองเนี่ยนะครับ ผมเริ่มการเทรดเนี่ย ผมไปพลาดตรงไหนมา แล้วผมมาพลิกกลับมาชนะตลาดได้ด้วยวิธีการยังไงนะครับ วันนี้ผมบรรลุแล้วว่า อ๋อ ทุกอย่างที่เราสู้มาเนี่ย เพราะเราสู้ความเสี่ยงไม่ได้ เราไม่เคยจัดการกับคำว่าเสี่ยงเลย เราจัดการแค่ ทำยังไงล่ะ ให้เทรดชนะบ่อยๆ หาเทคนิคดีๆสิ อะไรเงี้ย ทำยังไงล่ะ ให้เราไม่เจ๊งกับการเทรด ไปลองดูแผนนู่นนี่นั่นสิอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้ว แผนนั้นดีแค่ไหน ถ้าคุณใช้ไม่ได้หรือใช้ไม่เป็นเนี่ย ยังใช้คำว่าอารมณ์อยู่เหนือความรู้เนี่ย สุดท้ายมันก็จบอยู่ดี นะครับ อันนี้ฝากไว้นะ เผื่อใคร กำลังพัฒนาการเทรดอยู่นะครับ ลองใช้ mindset เหล่านี้ดูนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วย ถ้าไม่ชอบก็อย่า dislike นะ <laughs> นะครับ ส่วนต้องการความรู้ด้านไหนเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ mindset หรือการแชร์ความรู้ได้เนี่ย ผมก็ถ้าพูดได้ก็จะเอามาทำคลิปให้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ